ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค มาพบกับคุณผู้ชมวันนี้ อยากให้คุณลองนึกภาพตามดูนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งนิ้วมือของเราไม่สามารถหยิบจับสิ่งของอะไรได้เลย จะเป็นอย่างไร คิดหนักเลยใช่ไหมล่ะครับ เพราะถ้านิ้วล็อกใช้การไม่ได้ การใช้ชีวิตคงจะยากขึ้นหลายเท่าตัว ที่น่ากลัวก็คือนิ้วล็อกไม่ได้เป็นแค่เรื่องสมมุติ สามารถเกิดขึ้นได้จริงกับคนที่ใช้มือมากๆ เช่น แม่บ้าน แม่ครัว ช่าง หรือคนที่ต้องใช้คีย์บอร์ดทั้งวันเป็นต้นนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าคุณเหยียดนิ้วได้หรือเปล่า หลังจากกำมือหรืองอนิ้ว เมื่อนิ้วดีดกลับมาที่เดิมจะมีเสียงกรึก ในบางครั้งจะรู้สึกเจ็บที่ฐานนิ้วมือ ปวดนิ้วเหมือนถูกบิด และมีอาการชาที่นิ้ว ช่วงกลางคืนหรือตื่นนอนร่วมด้วย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอาการนี้แล้วก็อดใจรอสักครู่ ช่วงหน้าคุณหมอจะมาให้คำปรึกษากับเรากันนะครับ
นิ้วล็อกที่เป็นการอักเสบของเอ็นนะครับบริเวณฝ่ามือเป็นมากๆเข้าก็จะมีการผิดรูปหรือการงอ
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
คนที่เล่นกีฬาบ่อยๆ อย่างแบดมินตัน กอล์ฟ หรือเทนนิส ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นนิ้วล็อกได้เหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะไปปรึกษานายแพทย์จิรกิทั่งทอง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อ โรงพยาบาลยันฮี ว่าจริงๆ แล้วนิ้วล็อกที่พบได้บ่อยๆ นั้น เกิดขึ้นได้อย่างไร
นิ้วล็อกที่เป็นการอักเสบของเอ็นนะครับบริเวณฝ่ามือ ซึ่งเกิดการใช้งานมากๆก็จะมีการเสียดสีกับ บริเวณของปลอกหุ้มเอ็น นะครับทำให้เกิดการอักเสบเกิดการบวมเกิดขึ้น พบได้บ่อยนะฮะในเมืองไทยแล้วนะพบได้บ่อย ทั้งกลุ่มทั้งแม่บ้านหรือว่ากลุ่มของผู้ชายทำงานที่ใช้มือค่อนข้างจะเยอะกลุ่มที่เจอบ่อยปัจจุบันนี้อายุน้อยลงก็คือกลุ่มใช้เล่นคอมพิวเตอร์ เล่นมือถือนะเช่นเจอบ่อยคือผู้เล่นจะเล่น iPad เล่นเกี่ยวกับมือถือต่างๆใช้กดตัวหนังสือ ซึ่งทำให้คนไข้สมัยกลุ่มนี้พบอายุน้อยลงแล้วก็เจอได้เร็วขึ้นในกลุ่มที่อายุน้อยๆเป็นจากการที่ใช้งานของมือมากเกินไปและการใช้งานของมือมากค่อนข้างจะเยอะ ช่วงแรกก็จะเริ่มจากมีอาการเช่นปวดที่มือก่อน แล้วก็มีอาการตึงที่มือมีอาการบวมที่มือเกิดขึ้นได้ เป็นนานๆเข้าเป็นมากเข้าอักเสบมากขึ้นมีการบวมเอ็นมากขึ้นก็จะมีอาการ ล็อกของนิ้วหรือการสะดุดของเวลากำและแบมือวิธีการตรวจของนิ้วล็อกเนี่ยหลักการคือคนไข้จะรู้แล้วว่าหนึ่งก็คือมีอาการปวดที่มือที่นิ้วมือที่มีการอักเสบหรือการล็อกเกิดขึ้น อันที่สองอาการคนไข้เนี่ยจะมีอาการบอกว่าจะมีการสะดุดของการกำและแบมือก็คือมีการสะดุดหรือคลิกของเรนมือที่เรียกว่าการล็อก ของนิ้ว นะครับเป็นมากๆเข้าก็จะมีการผิดรูปหรือการงอของนิ้วมากขึ้นได้นิ้วล็อกในรักษาเนี่ยเริ่มต้นนะครับก็ส่วนมากถ้าเป็นไม่มากเนี่ยเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยใช้การก็คือ การกายภาพบำบัดเป็นมากขึ้น อาจจะใช้ยากินช่วยเช่น ยาลดการอักเสบต่างๆยาแก้ปวดส่วนถ้าเป็นมากขึ้นอีกก็จะมีการฉีดยาช่วย เป็นการฉีดยาลดการอักเสบพวกนี้ทำให้การอักเสบลดลงแล้วก็ทำให้การบวมของเอ็นลดลงคนไข้จะกลับมาใช้งานได้ สุดท้ายเลยเนี่ยถ้าเป็นมากๆจริงแหละทำวิธีต่างๆนะแล้วไม่ดีขึ้นก็เป็นการผ่าตัดเล็กๆเช่นการเปิดแผลเล็กๆหรือการสะกิดบริเวณที่เป็นปลอกหุ้มเอ็น ลดการขัดของเอ็นนะฮะคนไข้ก็จะกลับไปใช้งานได้ปกติซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่หายขาดป้องกันได้เจอเร็วก็จะหายได้ ครับไม่อันตรายเลยครับ
คุณสามารถบรรเทาอาการของนิ้วล็อกได้ด้วยการแช่นิ้วในน้ำอุ่นๆนะครับในขณะที่แช่ให้ขยับมือและนิ้วเบาๆทำได้ทั้งวันและทุกวันเลยนะครับซึ่งเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงเช้าเพราะน้ำอุ่นจะช่วยลดอาการปวดของนิ้วล็อกได้ตลอดทั้งวันส่วนวันพรุ่งนี้ Health Check จะไปจับสัญญาณโรคอะไรต้องติดตามต่อนะครับเพราะคำว่าไม่เป็นไรใช้ไม่ได้กับสุขภาพสวัสดีครับ